รัฐบาลนี้ยุบสภาหนีการอภิปราย มันเกี่ยวข้องกับกระแสความนิยมไปกับน้ำด้วยไหมพี่ทางภาคใต้
สามเรื่องครับตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาสิ่งแรกที่รัฐบาลถูกเรียกร้องมากที่สุดแล้วไม่ได้ทำจนรัฐบาลเกิดมีความรู้สึกว่าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่านั่นก็คือการปราบปรามสแกมเมอร์ประการที่สองรัฐบาลนี้เข้ามาในท่ามกลางการถูกหาเก้าอี้ของอดีตนายกแพทองธารและเข้ามาในสถานการณ์มีการสู้รบไทยกัมพูชาและยืดเยื้อมาจนวันนี้
อือฮึ
อืม
ครับ
ซึ่งก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้และคนก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะสงครามมันจะจบลงเมื่อไหร่การหวาดผวาก็ยังมีการสูญเสียก็ยังเกิดมันมา final ใช้คำว่า final ตรงน้ำท่วมหาดใหญ่และภาคใต้นี่แหละจากผลสำรวจและค่าความนิยมจากการแซ่ซ้องของคนทั่วๆไปก็บอกว่า รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ย
อืม
หนึ่งไม่ทำอะไรเลยในเรื่องของสแกมเมอร์
ครับ
สงสัยจะ
ครับ
รู้กันอะไรยังไงหรือเปล่าสองรัฐบาลนี้ไม่มีฝีมือในเรื่องของกัมพูชาแม้นายกคนเดิมตกเก้าอี้ไปเพราะคำวินิจฉัยเรื่องของกัมพูชาระหว่างลุงฮุนเซนรัฐบาลนี้ไม่มีมาตรการในการป้องกันปัญหาภัยพิบัติหรือมีฝีมือในการบริหารเรื่องของภัยพิบัติประเทศเลยอย่าว่าแต่การป้องกันเลยการแก้ไขคุณก็ไปไม่รอดรัฐบาลเคยพูดไว้ใช่ไหมว่าหาดใหญ่จะจัดการให้จัดเก็บขยะสภาพกลับสู่เหมือนเดิมทุกอย่างภายในสิบสี่วันนี่หายลืมไป
ครับ อือฮึ
อ่า
เลยนะเอาไปกับน้ำเลย